สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับครูบอลนะครับ จะมาแนะนำนะครับ การต่อมอเตอร์ DC 24 โวลต์นะครับควบคุมนะครับ เปิดและปิดนะครับ โดยใช้ PLC นะครับ PLC ยี่ห้อนี้ก็คือ Toshiba T1 นะครับ ได้คีย์โปรแกรมเรียบร้อยไปแล้วนะครับ สำหรับ PLC เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาสาธิตการต่อให้ดูนะครับ เราจะใช้สวิตช์ push button นะครับนะในการเปิดและปิดนะครับ ก็จะใช้นะครับ x0 นะครับ เป็นสวิตช์ เปิดนะครับ x1 เป็นสวิตช์ปิดนะครับ โอเคนะครับ ลองดูครับมาทำการต่อวงจรเลยนะครับ ผมก็เริ่มจากนะครับเอาไฟบวก 24 โวลต์นะครับ ไปจ่ายให้ สวิตช์ นะครับ ก็ทำการต่อสวิตช์ก่อนนะครับ สวิตช์ตัวแรกนะครับจะเป็นสวิตช์ X0 นะครับ ก็ต่อนะครับ สวิตช์มายัง PLC นะครับคือ X0 ตัวต่อไปครับเป็น X1 นะครับคือสวิตช์ นะครับ จากนั้นนะครับ ที่ Common นะครับอย่าลืมเอานะครับ0โวลต์ไปใส่ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการโยก PLC นะครับ ทดลองดู Input นะครับ ว่าที่เราต่อไปเนี่ยทำงานหรือเปล่า ปรากฏว่าทำนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับก็ทำการต่อ output นะครับก็หลักการง่ายเลยครับ เอาไฟบวกนะครับ ไปต่อที่ output นะครับผมกำหนดไว้คือ 23 นะครับก็ต่อ 23 นะครับออกไปยัง มอเตอร์นะครับ คือตัวนี้ ต่อมอเตอร์นะครับ จากนั้นนะครับขั้วลบนะครับ ของ PLC นะครับก็เข้าตัวมอเตอร์ นะครับ ทำการ test วงจรดูนะครับ โอเคนะครับมอเตอร์ทำงาน นะครับ stop นะครับ start นะครับ โอเคนะครับ ครับขอบคุณครับ